มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ส่งกำลังใจด่วน อาหมู คมกฤช อาการทรุดหนักแล้ว เรียกได้ว่าหลายคนคงจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะคะสำหรับน้าหมูหรือว่าคมกฤช ยุติยง อดีตนักแสดงวัย เจ็ดสิบเก้า ในวันนี้ไม่เหมือนเดิมอีกแล้วค่ะ หลังจากที่ล้มป่วยด้วยโรคหัวใจและต้องผ่าตัดลิ้นหัวใจเมื่อปีที่แล้วนะคะ กระทั่งมีนักแสดงหลายคนให้ความช่วยเหลือ ล่าสุดค่ะน้าหมูหรือว่าคมกฤช ยุติยง อาการทรุด ซีกขวาอ่อนแรง เหตุเพราะว่าเส้นเลือดในสมองตีบค่ะ ได้เข้าเยี่ยมสอบถามอาการรวมถึงเรื่องราวชีวิตของนักสู้คนหนึ่งที่เคยเป็นโลโก้ของนักแสดงช่องสาม แม้ว่าวันนี้เขาจะไม่สามารถเดินไปไหนเองได้ แต่ก็ยังมีแรงใจสู้ค่ะ แต่ว่าล่าสุดนะคะได้มีการอัปเดตอาการล่าสุดแล้ว โดยระบุข้อความเอาไว้ว่า ร่วมส่งกำลังใจศิลปินอาวุโส นักแสดงอาวุโสมากฝีมือคมกฤช วิศิษฏ์ ยุติยง ล้มป่วยด้วยโรคหัวใจ และก็เข้ารับการผ่าตัดเพื่อเปลี่ยนลิ้นหัวใจ อาการปลอดภัยแล้ว แต่ยังคงต้องพักรักษาตัวเพื่อทำกายภาพบำบัดอีกระยะหนึ่ง ตอนนี้พักรักษาตัวอยู่ที่ชั้นสี่ตึกสะอาด เพื่อนพ้องพี่น้องในวงการ และก็แฟนคลับสามารถร่วมสมทบทุนค่ารักษาพยาบาลได้ที่บัญชี นายคมกฤช ยุติยง เลขที่บัญชี ศูนย์ สาม สอง สี่ สาม ศูนย์ เก้า เก้า สาม สอง ธนาคารไทยพาณิชย์ เป็นกำลังใจให้อาหมูหายไวๆนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ